สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับ วันนี้มาอยู่ในโหมดของวอลเลย์บอลกันอีกครั้งครับหลังจากได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับว่าทีมชาติไทยจบในอันดับที่เท่าไหร่นะฮะของโลกครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในวันนี้หลังจากที่จบทุกคู่นะฮะในรอบ สิบหก ทีมตอนแรกก็ว่าโอ้โหเราอยู่อันดับ สิบหก แน่เลยนะฮะไม่ใช่นะฮะจบไปที่เรียบร้อยวันนี้มีเกม สามศูนย์ ให้เห็น สอง เกมเลยเดียวนะเกมแรกสหรัฐอเมริกาเจอกับแคนาดาอเมริกาทุบแคนาดาไป สามต่อศูนย์ ครับคะแนนแคนาดานี่เก็บได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะของไทยเก็บกับญี่ปุ่นนี่สูสีตลอดแล้วก็เกมที่สองตุรกีเจอกับสโลวีเนียนะครับซึ่งยอมรับว่าสโลวีเนียพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากนะฮะลากตุรกีไปไกลเลยนะแต่สุดท้ายก็จบ สามศูนย์ สอง เกมเลยนะฮะซึ่งเกมของตุรกีผมพูดถึงซะหน่อยนะเป็นไฮไลท์เพราะว่าหลายคนก็เชียร์ตุรกีเยอะเซตแรกครับสูสีตั้งแต่เริ่มเลยแต่เกมเริ่มเอียงไปทางสโลวีเนียครับจุดเด่นก็คือการทุบทรงพลังจากแถวหลังและการบล็อกที่มีประสิทธิภาพแต่ตุรกีครับไม่ปล่อยให้สถานการณ์มันยืดเยื้อออกไปครับตีเสมอเร็วและก็ดิ้นรนต่อสู้กันแม้จะตามหลังอยู่ครับแต่ตุรกีปล่อยไว้ไม่นานนะก็ตามตีเสมอตลอดฝั่งตุรกีครับใช้วากัสในการสร้างผลงานต่อเนื่องนะการฟาดที่ทรงอิทธิพลและรุนแรงจนคู่ต่อสู้ไม่สามารถบล็อกได้ตุรกีใช้ประโยชน์จากเกมรุกที่เฉียบคมและการป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าเพิ่มช่องว่างหนีไปแต่สโลวีเนียไม่ยอมครับตามตีเสมอ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง วากัสยังคงระดมฟอร์มโหดอย่างต่อเนื่องครับส่งให้ตุรกีทำคะแนนเพิ่มขึ้นแต่น่าเสียดายที่มีการเสิร์ฟพลาดเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามครับวากัสทำคะแนนและก็เปิดโอกาสให้ตุรกีมีสิทธิ์ปิดเซตนะแต่แล้วความประหลาดใจก็เกิดขึ้นเมื่อสโลวีเนียฮะทำสองแต้มติดต่อกันพวกเขากลับมาที่ set point อีกครั้งหลังจากทำ set point ไปถึงสี่ครั้งนะฮะตุรกีก็เอาชนะด้วยคะแนน สามสิบต่อยี่สิบแปด ด้วยการบล็อกของวากัสและผองเพื่อนนะก็จบไป สามสิบต่อยี่สิบแปด โคตรมันแล้วก็เซตที่สองครับตุรกีทำแต้มได้ก่อนพวกเขาขึ้นนำสี่แต้มทำให้แนวรับสโลวีเนียเนี่ยบล็อกกันไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะผู้เล่นตุรกีใช้ประโยชน์จากความเร็วกดดันสโลวีเนียอย่างต่อเนื่องครับสโลวีเนียก็ประสบปัญหานะฮะด้านจิตใจฮะตอบสนองช้าลงไม่สามารถจัดการกับลูกบอลได้ซิลล่าก็ทำได้ไม่ดีอีกต่อไปนะฮะในเซตนี้ก็เลยโดนถลุงไปฮะช่องว่างห่างที่ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ส่วนเซตที่สามนะสโลวีเนียเหมือนว่าจะมาดีมากๆนะครับทำคะแนนนำมาโดยตลอดเพราะว่าตุรกีทำผิดพลาดอย่างน่าสับสนนะฮะเขาใช้ประโยชน์จากโอกาสอย่างต่อเนื่องในขณะที่แนวรับตุรกีไม่มั่นคงเอาซะเลยแต่ก็ยังพึ่งพาการตบที่แม่นยำของวากัสนะเพื่อเพิ่มคะแนนก็ซัดบอลโดดเด่นครับก็ใช้ประโยชน์ตรงนั้นจากการประสานงานที่ผิดพลาดของสโลวีเนียนะโจมตีอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งว่าตามหลังอยู่ห่างๆสุดท้ายก็มาลุยกันที่การดิวนะก็ผลัดกันได้ set point แต่เมื่อถึงจังหวะสำคัญตุรกีก็เปลี่ยนกลยุทธ์นะฮะก็ถอยวากัสกลับสู่แนวรับและรอโอกาสโจมตีในจังหวะที่เหมาะสมนะความแม่นยำของเธอช่วยให้ตุรกีเอาชนะไปได้ในเซตที่สามอย่างดุเดือดนะฮะถือว่าเป็นเกมที่ตื่นเต้นมากนะเซตสามก็ปิดไปที่ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ก็สรุปแล้วแปดทีมที่เข้าไปเนี่ยนะครับประกอบไปโดย เนเธอร์แลนด์นะครับไปเจอกับ Japan ในขณะที่อิตาลีไปเจอกับโปแลนด์ครับบราซิลเจอกับฟรานซ์อเมริกาเจอกับตุรกีแปดทีมเดือดครับแต่ฟรานซ์ไปแบบเซอร์ไพรส์มากๆนะไม่รู้ว่าจะทะลุถึงไหนฮะแต่น่าจะเสร็จกาบี้นี่แหละในความคิดของผมก็จบแบบนี้ไล่เรียงครับอันดับโลกหลังจากจบรายการนี้นะฮะอันดับในการชิงแชมป์โลกเนี่ยนะอ้าวไล่มาตั้งแต่อันดับสามสิบสองนี่เคเมรูนนะเวียดนามสโลวาเกียนะอียิปต์นะไล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะยี่สิบหกโคลอมเบียนะยี่สิบสี่เม็กซิโกคิวบายี่สิบสามอาร์เจนตินายี่สิบสองเคนยายี่สิบนะฮะเคนยานี่อันดับโลกพุ่งขึ้นถึงยี่สิบเหมือนกันนะการจบอันดับก็จบยี่สิบด้วยนะเลขมานของเราสันซะแล้วก็มีสวีเดนนะครับจบอันดับสิบเก้าสเปนสิบแปดยูเครนสิบเจ็ดไล่ขึ้นมาไทยนี่อยู่อันดับสิบสามของโลกนะฮะเท่สุดๆไปเลยรักษามาตรฐานและฟอร์มได้อยู่ในระดับนี้นะเหมือนเดิมอันดับสิบสาม สิบสองเป็นเยอรมันสิบเอ็ดเป็นเบลเยียมนะเซอร์เบียสิบนะจีนเก้าเนี่ยก็พวกสโลเนียแคนาดานะโดมินิกันนะสัมประสิทธิ์คะแนนน้อยกว่าเรานะของเราสิบสามเรียกว่ายังอยู่ในสายตาของชาวโลกกันต่อไปสำหรับสาวไทยนะจบอันดับที่สิบสามทางญี่ปุ่นคู่แข่งเขาก็ชมมานะอย่างชิมามูระเนี่ยก็บอกว่าไทยนี่แข็งแกร่งนะการเล่นบอลแบบเล่นแลกบอลยาวหลายครั้งถือเป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับพวกเขาก็ถือเป็นรางวัลนะครับให้กับสาวไทยในการต่อสู้นะไม่ได้น้อยหน้าใครแน่นอนนะครับอันดับนี้โดยธนัชชานะผู้เล่นของเราก็ได้โพสต์ในโซเชียลเหมือนกันบอกว่าวอลเลย์บอลเวิลด์แชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบห้าขอบคุณทุกกำลังใจและเสียงเชียร์นะคะจะอยู่ในความทรงจำเสมอขอบคุณทีมของเราที่ทำงานและต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงขอบคุณหยาดเหงื่อและความเสียสละของทุกคนเดินหน้าต่อไปทีมชาติไทยของเราเวทีเอเชียแล้วก็ซีเกมยังรออยู่ซึ่งวันนี้นะฮะสาวๆของเรานะก็ยังไปทำหน้าที่ในสนามอยู่นะฮะวันนี้มีกัปตันเพียวนุกนิกณัฐนิชาแล้วก็ยูฟ่าดลพรก็ไปร่วมกิจกรรมนะแจกรอยยิ้มให้กับแฟนๆแล้วก็มีการขายของที่ระลึกด้วยนะฮะก็ชื่นมื่นครับเพียวก็มีรอยยิ้มอีกครั้งนะขอให้เพียวกลับมาเข้มแข็งนะฮะคนไทยของเราเป็นกำลังใจให้เธอเสมอกิจกรรมนอกสนามเรานะนับว่าณตอนนี้เนี่ยเป็นที่ถูกชื่นชมอย่างมากและก็ทำอย่างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะจนแบบว่าต่างประเทศเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาสู้แล้วอ่ะในการเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปคือไทยเราทำถึงมากจริงๆล่าสุดเนี้ยได้ใจตุรกีไปเต็มๆนะมาสคอตของเรานะฮะทำงานต่อเนื่องแล้วเราพูดถึงวันเนี้ยสอง อี พี แล้ว อี พี นี้โดดเด่นขึ้นไปอีกครับนอกจากการปลอบนักกีฬาต่างๆนานายังเอาใจใส่ครับอันนี้ทีมงานต้องชมเลยเอาใจใส่ในวันเกิดของผู้เล่นตุรกีครับบาลักดินวันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งกันยายนพอดีพอดีและดูบรรยากาศ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
It was a really special day for me. And whenever we Play here. You bring so much energy to the court. And it's really nice to play here in front of you guys. Thank you so much. See you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you so much.
นี่ฮะร้องเพลง Happy Birthday กึกก้องครับซึ่งผู้เล่นเองก็โอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากไม่คิดว่าทางเจ้าภาพจะเอาใจใส่ขนาดนี้ฮะมันหาได้ยากครับที่จะทำแบบนี้คือก่อนอื่นทีมงานต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยหาดูสิวันนี้มีวันเกิดใครหรือเปล่านั่นไงวันเกิดบาลักดินและชนะด้วยโมเมนต์นี้ต้องมา Happy Birthday to you นะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเอาไปตีข่าวยันเพจของตุรกีโคตรสุดเลยนะฮะไอเดียนี้มันได้รับทั้งความอบอุ่นใจทั้งความเอาใจใส่นะคอมเมนต์แบบโอ้โหถล่มทลายมากตอนนี้นะนี่ฮะพวกเขาน่ารักมากจนฉันร้องไห้เนี่ยเนี่ยฉันบอกได้ว่าพวกเขาสุดยอดมากจริงๆความคิดเห็นต่อมาครับชาตินี้น่ารักจริงๆขอให้มีการแข่งขันที่นี่ตลอดไปเนี่ยโอ้พวกเขาชื่นชอบเธอมากที่รักจ๋านี่มันอะไรกันเนี่ยเนี่ยน้ำตาจะไหลฮะเนี่ยสาวน้อยเธอเป็นคนชาติไหนกันนะช่างเป็นน้ำใจที่น่ารักเหลือเกินเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะความเขินอายเลยเรารักเธอมากนะประเทศไทยเนี่ยโอ้คุณเขินอายจริงๆด้วยคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีสุดนะนางฟ้าของฉันความคิดเห็นต่อมาครับถ้าพวกเขาทำแบบนี้ไปอีกสักหน่อยนะผู้เล่นของเราอาจล้มลงกลางสนามด้วยความเขินอายก็ได้นี่ฮะพวกเขาใส่ใจมากๆเลยมันคงหาได้ยากในยุโรปไม่คิดว่าจะมีชาติไหนที่ทำได้ดีเหมือนกับพวกเขาอีกแล้วพวกเขาโดดเด่นในด้านนี้จริงๆนอกจากสิ่งนี้นะฮะที่ทำให้เราโดดเด่นขึ้นไปนะยังมีอีกกรณีหนึ่งนะครับคือสื่อของตุรกีก็เผยถึงสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นธงเชียร์นะป้ายไฟนะรูปหน้าของสตาร์แต่ละคนของตุรกีนะได้ถูกวางขายกล้องผมต่างๆนานานะฮะอันนี้ตุรกีเขาอึ้งเหมือนกันเฮ้ยทำไมเราคิดไม่ได้เนี่ยเขาบอกนี่ฮะดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้เป็นโอกาสได้ข้อแตกต่างอย่างเดียวคือพวกเขาขายในราคาที่สมเหตุสมผลแต่ในขณะที่เราขายในราคาที่สูงเกินจริงนี่ฮะพวกเขารักเรามากทำเราว้าวมากเลยมันเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอเนี่ยบ้านเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ฮะฉันแค่ต้องการมัน <laughs> เออเออดูสิเป็นไงฮะคราวนี้ล่ะพ่อค้าแม่ค้าตุรกีรอเลยนะฮะได้ยินว่าเป็นเมืองแห่งวอลเลย์บอลเหมือนกันไม่ใช่หรือเออเดิมทีนี่ตุรกีนี่ที่มาพูดให้ฟังเนี่ยเพราะตุรกีดราม่าเยอะนะเออมาจัดที่บ้านเราอย่างงู้นอย่างนี้ตั้งแต่ย่างเท้าเข้ามาอย่างแรกอ่ะเขาบอกเลยนะว่าเรานี่ประจบประแจงเก่งแบบต้อนรับเขาไฟฟ้อนไปอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนเขาไม่ปลื้มของตุรกีแต่ว่าไปไปมามานี่นี่คำชื่นชมก็มีเหมือนกันจากตุรกีนะฮะนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า